Kanele และ Kanon ค่ะ
สวัสดี King และ Queen แห่งงานคอสยูเมะ ข้าก็คือเจ้าหญิงเซเลสเทียแห่งอาณาจักรแคนเทอลอต และนี่คือน้องสาวอันเป็นที่รักของข้า เจ้าหญิงลูน่า
ค่ะ เจ้าหญิงลูน่า เท่านี้
ลูน่าทำตัวดีสิ เดี๋ยวพี่จะซื้อของให้น้องตีทีหลัง ข้ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทุกท่านได้เชิญข้ามาที่งานแห่งนี้ ข้าหวังว่าน้องสาวที่น่ารักของข้าจะเป็นที่ถูกตาถูกใจของทุกท่านนะคะ
ค่ะ Princess ลูน่า เป็นน้องสาวของ Princess เซลิเทียที่ยืนอยู่ตรงนี้ และแน่นอนข้ามาจากอาณาจักรเอเควสเทีย วันนี้ข้ารู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ และ หวังว่าทุกท่านจะได้สนุกสนานและมีช่วงเวลาที่ดีร่วมกันในวันนี้ค่ะ
ข้าหวังว่าน้องสาวของข้าจะได้เป็นเพชรน้ำหนึ่งในฤดูกาลนี้นะคะ
โอ้ ฟังนกนายยิงแก้วฟังเสียงนายยิงแก้วร้องทางด้านบน
Patience is never easy. I understand wanting more. I know how hard it is to wait, to spread out your wings and soar. We understand you wanting more, a chance to shine, a chance to soar. Soon will come the day it turns around. Know that your time is coming soon. As the sun rises, so does the moon. As love finds a place in every heart. You are a princess, you'll play your part.